มาอีกหนึ่งปัญหานะครับที่พบเห็นได้อย่างต่อเนื่องนะครับแก๊งมอเตอร์ไซค์กวนเมืองเนี่ยนะครับซึ่งตำรวจเมืองศรีสะเกษสกัดจับแก๊งรถซิ่งกวนเมืองกลางดึกที่ผ่านมาได้รถของกลางกว่า
ใช่ค่ะ
40 คันนะครับควบคุมตัวเด็กต่ำกว่า 18 ปีได้ 21 คนครับ กลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองศรีสะเกษได้วางกำลังสกัดจับกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ที่แต่งท่อไอเสียเสียงดังบริเวณถนนขู่ขันตำบลหนองครกสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชนทั่วไปครับโดยใช้รถตู้ควบคุมผู้ต้องหาพร้อมแผงเหล็กมาปิดกั้นถนนทั้งขาเข้าและออกจากตัวเมืองเมื่อวัยรุ่นเห็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ขับรถหลบหนีเข้าไปในซอยต่างๆทั้งสองฝั่งถนนแต่ส่วนใหญ่นั้นเป็นซอยตันทั้งหมดครับกลุ่มวัยรุ่นจึงจอดรถทิ้งไว้ตามหน้าบ้านของชาวบ้านและตามป่าละเมาะก่อนจะหลบหนีไปเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมด 43 คันและควบคุมตัวผู้ขับขี่ซึ่งเป็นวัยรุ่นอายุระหว่าง 14-18 ปีได้ 21 คนเบื้องต้นนะครับได้ทำประวัติวัยรุ่นทั้งหมดไว้และได้นัดหมายผู้ปกครองมาพบพนักงานสอบสวนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เพื่อสอบปากคำและตรวจสอบเอกสารหลักฐานของรถเพื่อดำเนินการต่อไปครับ